เพื่อนๆงามมากงามมากงามมากผักเสี้ยนฝรั่ง
ป่าบ่มี เขาไปดูแล้วจน เออ ไหน ป่าริมไหน ตรงไหนอยู่ เก็บตรงนั้นเลยดิเก็บตรงนั้นเลยดิ เออก่อนจะเก็บเอาเลย
มาดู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 ด
เออก็รอคนรูอดาฟัง มาค่อยมากินอยากจะกินตามสบายเลยแบบไม่เล่นเลยทีเดียวอยากจะลงมาจากทางนู้น เออเจ้าหนึ่งเขา
หอมหอมเพื่อนๆ
ยังบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีอัน
Garlic Mustard
หัวรถ ไม่ใช่ เออ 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 ดอกไม้ก็ได้ก็ไหว้ก็พอแล้วไปเอาขึ้นใหม่ เธอมีถุงใส่หรือเปล่านั่นฮะโอเคเดี๋ยวค่อยคุยร้าน
อ่ะ ก็พี่บอกพี่เอามาเผื่อ
เออเออ
<laughs>
เธอหอบอีก พี่อะมีแต่เธอน่ะเนี่ย มา
หอบเอา
ใส่เขาหอบอยู่นั่นน่ะ
หอบเอา
มา
ได้ละโอ้มันเยอะนี่เอง คิดว่าจะไม่ได้
นี่มันเยอะอยู่ข้างล่างนี่มันมาอยู่ตรงนี้
คิดว่าจะไม่ได้กินเก็บเลยพี่เนาะเอาตรงนี้ก็เหลือเฟือแล้ว
เออ เก็บตั้งหลายเก็บตั้งแต่ตอนดินมาใหม่ๆนั่นไม่มีดอกอันนี้เลย มีแต่ผักเสี้ยนอย่างเดียวเลย แล้วไม่ได้ขี้เหร่อย่างนี้นะต้นอ้วๆทั้งนั้นเลย
งามงาม อ้วนอ้วน งามจังงาม
ตอนมันขึ้นใหม่ๆอ่ะมันก็เหมือนผักเสี้ยนเราเลยเนาะ
หอมดีมันหอม
กินไม่เป็นด้วยพี่เมื่อก่อนนะเขาพากินครั้งแรกที่มาเก็บตรงนี้เดี๋ยวมีแต่สำรานน้องสาวเดี๋ยวมาเก็บให้
รู้แหล่ง
ไม่เขาไปกับเพื่อนเขาอยู่ที่ทำงานเขารู้จักเยอะใช่ไหมล่ะพี่อยู่แต่บ้านพี่ไม่รู้จักหรอก
ตรงนี้ธรรมชาติมากเลย
เรื่อง เห็ดเหมือนกันพี่ก็มารู้กับแฟนแฟนพาไปเก็บแล้วก็ แฟนพาเก็บแค่ไหนพี่ก็เก็บแค่นั้นพี่ไม่เคยเก็บของเกิน กลัวตาย
<laughs>
ใครบอกว่าอันนู้นก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยนะบอก
งามงามเพื่อนๆเอ้ยนี่ ถ้ามาช้ากว่านี้จะออกดอกแล้ว
ออกดอกเยอะเลยแหละเนี่ยนี่ออกดอกเลยเด้เนี่ย
Garlic Mustard กลิ่นคล้ายวาซาบิ กินดิบๆจะขมจ้า โอ้ยเพื่อนๆไอ้งามสะออน สะออนคัก
อร่อยค่อยปีหน้าค่อยเอาเยอะๆเนาะ
มันกินอยู่คนเดียวไงพี่ไม่เอาเยอะ
พี่ไม่ค่อยกินหรอกลูกพี่ ลองให้เท่าไหร่ใส่ถุงไปเท่าไหร่มันก็หมด จะได้ไม่เอาถุงไว้สักสองถุงเนาะ แต่มันก็หมดอยู่หรอกเพราะว่ามันนิ่ม มันกดลงได้ แต่ปิตาแกก็รู้จัก
เพื่อนๆนี่ เยอะอยู่นะ นี่จ้ะทุกคน
พี่แมววันนั้นก็เฮ้ย ไปเก็บอีท่าไหนนั่งดูไอ้นั่นก็ แย่มไว้ตัก